เอา หากินตะกบ ของหวานอยู่หน้าบ้าน ผู้เฒ่าหากินตะกบแล้วบัดเนี่ย เอา ผู้ใดหาได้ก็หาเอา <laughs> ผู้ใดตาดีก็ได้เท่านั้นละ ตะกบน่ะ ผู้น่ะ แดงๆ อยู่เทิงๆ น่ะ เห็นบ่ มากินตะกบยายเฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย ตะกบกำลังออกหน่วย สุกแดงแก่วายอยู่ คลิปนี้ส่ำนี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เฮา เอา หากินตะกบ ของหวานอยู่หน้าบ้าน ผู้เฒ่าหากินตะกบแล้วบัดเนี่ย เอา ผู้ใดหาได้ก็หาเอา <laughs> ผู้ใดตาดีก็ได้เท่านั้นละ ตะกบน่ะ ผู้น่ะ แดงๆ อยู่เทิงๆ น่ะ เห็นบ่ มากินตะกบยายเฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย ตะกบกำลังออกหน่วย สุกแดงแก่วายอยู่ คลิปนี้ส่ำนี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เฮา